ฝากให้ทุกคนคิดนะครับสำหรับคดีลักษณะแบบนี้
อัดคลิปลงอยู่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะฮะ สวัสดี FC ด้วยนะครับมาใส่ใจอ๋อ เมื่อคืนดูจนงงไปหมดผมก็งงไม่รู้เรื่องผมบอกแล้วไงผมสัมภาษณ์ไม่ได้ เพราะไม่รู้เรื่อง ทีมเมียหลวงค่ะ คือยิ้มแท้ค่ะมีความสุขอย่างครับไม่ได้มีความสุขอะไรครับ ไม่ได้ตังอยากได้ตัง ไม่มีคนโตโอนตังให้ ดูแบบงงๆค่ะแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจเมื่อคืนอย่างน้อยก็ได้ฟังคนด่ากันโดนด่ากันช่องบินน่ะ นะฮะงงไหม กินยาแก้เครียดทนายปวดหัวแทน คนก็บอกว่าแต่ว่าผมไม่กลางไม่กลางผมจะเอาอะไรมาทำให้มันกลางได้ผมก็งงอยู่เหมือนกันพี่ คือเราก็พยายามทำเต็มที่อ่ะ ตาแดงอยู่แล้วครับคือเราก็พยายามทำเต็มที่อ่ะแล้วจะให้เรากลางตรงไหนเอากลางกี่โมงเมื่อไหร่มันจะถูกใจเราอ่ะถ้าถูกใจเราเราก็บอกว่ามันกลางไงแต่ถ้ามันไม่ถูกใจเราเราก็บอกว่ามันไม่กลางแล้วจะให้ผมทำยังไงมันถึงจะกลางอ่ะพี่ สวัสดีข้าวโอ๊ตด้วยนะฮะ ทำยังไงมันถึงจะกลางอ่ะเวลาเป็นกรรมการกลางนี่มันลำบากใจนะครับ เป็นกรรมการไม่อยากให้มันเขียวเยอะอยากให้มันน้ำเงินเยอะ นะครับเวลาเป็นกรรมการกลางเนี่ยมันก็ลำบากใจนะพี่ เข้าใจปะ นะฮะศึกสงบกี่โมงเมื่อคืน ไม่รู้อ่ะนะฮะจะสงบศึกกันได้หรือเปล่าก็เรื่องของสงครามของสงบเขาเราไม่เกี่ยวเราไม่หน้าที่ถาม เราก็ถามของเราตามเรื่องตามราวไปแหละแต่เราไม่ได้แบบเจตนาอยากให้ใครทะเลาะกันหรอกเราอยากให้ทุกคนดีใจดีกัน ไม่รู้เรื่องจนไม่ได้ดูต่อค่ะเมื่อวานทั้งที่อยากดูทนายมากแต่ไม่ไหวจริงๆเมื่อคืนเถียงกันจนฟังไม่ได้เลย นอนก่อนดูไม่จบสวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้ทนายค่ะถ้าทนายพัฒน์ไม่เป็นกลางก็ไม่รู้จะหาคนกลางคือเวลาฟังต้องฟังก่อนทนายว่าไผได้เปรียบไม่รู้เลยพ่อกัน พ่อปันกัน นะฮะพ่อปันกัน นะฮะพ่อปันกันซ้ำกันทนายไปหาบอสโนตยังไม่ไปเชิญไปเชิญบอสโนตมาไลฟ์สดกับผมด้วยวันนี้ กินทุเรียนหลายตาแดงผมกินทุเรียนมามันเกี่ยวด้วยเหรอ นะฮะ คือจะไปหาบอสโนต บอกบอสโนตมาช่องผมนี่นะครับเมื่อวานถามว่าเมื่อวานคุยกับบอสโนตไหมได้คุยกับบอสโนตแล้วครับบอกว่า ถ้าคดีความไม่ไปนะครับค้านแต่ถ้าไปกินเหล้า เดี๋ยวจะไปอยู่นะฮะ ถ้าไปกินเหล้านี่พอไปนำอยู่แต่ว่าถ้าเอาไปอะไรนะ ไปคดีความเบียร์ ไปเถียงกัน การเลี้ยงลูกสมควรที่จะเลี้ยงด้วยกัน ไม่ควรจะแยกเด็กออกจากกัน นะฮะ ไปกินเหล้าเอิ้นอยู่ เป็นแต่คืออยู่นะ คันไปฟ้องกันว่าไป ได้ยินว่าช่องบินใช่อีกช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งไปละ เหลือช่องเดียวนี่แหละ เราก็พยายามที่จะพูดซอฟๆ ให้เราเก็บไว้ เพราะว่าเราอาจจะมีแขกเขิกเพิ่ม แต่ไม่เป็นไรหรอก ผมมีหลายช่อง ผมมีหลายช่อง ผมมีสี่ช่องคุณนะฮะ แต่ว่าช่องอื่นอาจจะไม่ได้ค่อยได้ไลฟ์นะครับ ทนายเก็บหลักฐานอย่างแน่ค่ะ จังสิฟ้องสู้ ขอรูปถ่ายที่เป็นชู้กันเปิดเผยไม่ต่ำกว่า 5 เหตุการณ์ ไม่ต่ำกว่า 10 ภาพ เมื่อคืนคนดูช่องเนี้ย 15,000 15,000 คน วันนี้สัมภาษณ์บอสโนตหน่อยค่ะ ใช่ วันนี้ขอคิวบอสโนตหน่อยได้ไหม 2 ทุ่ม อยากสัมภาษณ์บอสโนตอยู่เหมือนกัน คู่นี้ต้องพักก่อน เพราะว่าช่องผมบินเพราะคู่นี้ ไม่เอาแล้วนะแบบเมื่อคืน หาคนที่นิ่งๆ ดีกว่า อยากดูบอสโนตขึ้นค่ะ หนังเรื่องนี้ 3 ปีสิจบบ่สู เมื่อยนำอยู่จ้า ขอถามหน่อยค่ะ อันนี้สงครามนอกสมรสนะฮะ โกนหนวดหน่อย ไม่มีหนวดดูดีกว่า เดี๋ยวโกน เดี๋ยวไปตัดผมอยู่วันนี้ฮะ เดี๋ยวไปตัดผมอยู่นะฮะ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ วันอาทิตย์จะไปนะครับ งานเปิดตัวสินค้าของเอมิลานะครับ หลับไปพร้อมกับไลฟ์ปิว กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดี FC ด้วยนะครับผม ไม่ผอมพี่ อยากสัมภาษณ์แพรวพราวมากเลยพี่ เชิญมานั่งสวยๆ กลางไลฟ์ให้ผมหน่อยเนาะ อยากเห็นแพรวพราว ให้ผมสัมภาษณ์แพรวพราวไหม FC อยากเห็นไหม ถามทนายดีกว่า ตอนนี้โสดไหม โสดเสมอเมื่อเจอคนรวยจ้า หนังหน้าเปื่อยๆ ผ่านไปเลยจ้า อยากเห็นผมสัมภาษณ์ไหม อยากเห็นไหม อยากเห็น เห็นไหม ผมเนี่ยขอเขาอยู่เนี่ย ยากมากเลย อยากเห็นมากเลยค่ะ ผมว่าคนคงคอมเมนต์เยอะเนาะ อยากเห็นค่ะ น่ะ เห็นไหม อยากเห็นเนาะ นะฮะ ถ้ามาจริงมีแต่คนด่า จะด่าทำไมเขาเรา ชีวิตก็ของเขา เราไปหาด่าอะไรเขา เออ สวย ทนายแบบสวยหมวยแน่ค่ะ ต้องไม่ต่ำกว่า 10 ล้านค่ะ แม่นบ่คะ สินสอดใช่ เอาบอสดากก่อนค่ะ อยากเห็นค่ะ อยากเห็นค่ะ อยากเห็นใคร อยากเห็นใครในจอนี้ เอามาพูดแต่เรื่องโกหกใครไม่รู้โกหกเมื่อคืนมีแต่คนคอมเมนต์ลงลงลงเซาเซาเซา ไม่เราก็ต้องเปิดพื้นที่ให้ทุกคนอธิบายดิมันไม่ได้หมายความว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้หมายความว่าคนที่พูดเยอะเราจะได้เปรียบ นะครับคนที่พูดน้อยๆก็อาจจะได้เปรียบก็ได้นะครับอย่าไปหมายความอย่างนั้นเนี่ยฮะถูกไหมฮะ บอสโนตไม่ได้มันไม่ใช่คู่ชกแบบนั้นบอสโนตกับคุณแพรวพราวไม่ได้มันไม่สมกัน เขาไม่อนุญาตเซาซีเขาเยอะแล้วนะเขาไม่อนุญาต พอนางบอมาดอกค่ะอย่าไปหวัง เออใช่ก็อยากได้คู่นี้เหมือนกันแต่คนดูอยากเห็นบอสโน้ตกับพอไม่ได้ไม่ถูกคู่ อยากให้ทนายไปโหนกระแสร่วมกับแพรวพราวกับบอสบิ๊กอยากไปเหมือนกัน อยากไปเหมือนกัน เขาจะมีแนวโน้มไปโหนไหมครับไม่รู้จ้ะเมื่อคืนไม่ได้ดูค่ะบอสโน้ตกับครูนกเอี้ยงเออนี่ ใช่ ใช่ติดต่อครูนกเอี้ยงให้ผมหน่อยสิ ฮะเออนี่คู่นี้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 ได้คู่นี้ได้คู่นี้ได้ สมอยู่สมมงสมมงได้อยู่ได้อยู่ ได้ไหม คันนั่งมาโคตรเบิงเป็นแสนจ้ะบอสนก กับน้องแมงลัก อย่าเชิญมาเด้อค่ะอียายเผากีเอาไว้เกี่ยวมวยคู่คู่เลย ไปเชิญครูนกเอี้ยงดีไหมอ่ะ ได้อยู่นะ เออ จะ ติดต่อแกได้ยังไงอ่ะ ผมถามอาจารย์ออสแล้วอาจารย์ออสไม่เอา ก็เลยไม่ได้ไงพี่ เออครูนกเอี้ยงได้อยู่นะ บอสโนต เออ บอสโนตกับ ไอเนี่ย เออ เออเนาะ เออ อ๋อบอสโนตกับนิลุย พี่ก็จะให้ผมแต่นี่กันไอเราก็อยากถามไม่เฉยหรอกว่ามันเป็นยังไงกันเราไม่ได้อยากถามให้คนด่ากันนะ เจตนา FC ก็อย่าไปคิดผิดนะว่าผมอยากให้คนด่ากันเมื่อคืนลุ้นทนาย ข้าวปลาไม่ได้กินเลยค่ะ เราว่ามีครูที่แต่งเพลงให้ พอมี อุยนาจะครูกับโน้ตได้นะคือแปลว่าอะไรอ่ะ นี่ลุยพูดไม่ทันบอสโน้ตต้องครูนกเอี้ยงใช่ เออ มีช่องครูนกเอี้ยงไหมจะไปติดต่อครูนกเอี้ยง ไม่น่าจะได้กันพรรษาต่างกัน สัมภาษณ์บอสบิ๊กได้ไหมบอสบิ๊กไม่ขึ้น บอสโน้ตน่าจะมาแต่คู่ที่จะขึ้นด้วยคงไม่มากล้าคืออยากเป็นกาวใจให้คือรู้จักช่องครูนกเอี้ยงไหมอ่ะผมจะติดต่อแกไป อยากสัมภาษณ์อยู่เหมือนกัน ใช่คลินิกบอสโน้ตไหมคะที่ข่าวซิลิโคนปลอมนั่นมาแล้ว ซิลิโคนมันปลอมได้เหรอ
สวัสดีค่ะ แฟนคลับแฟนเพจที่เคารพรักค่ะสวัสดีค่ะมีแต่คนถามเข้ามาค่ะพี่น้องส่งข่าวส่งข้อความ Messenger เข้ามาทั้งหมู่ทั้งเพื่อนทั้งลูกค้าทั้งญาติ
น่าสนใจนะ
นะคะทั้งลูกน้องเนาะค่ะจะไหวบ่ที่เขาคือได้ตัวหลายแท้ ไหวเหตุผลที่ไหวคือ ค่อยบ่เห็น ค่อยบ่เห็นหนึ่ง
เอาทำไมไม่มีช่องข้อความอ่ะ ทำไมไม่มีช่องส่งข้อความอ่ะ อยากสัมภาษณ์อยากฟังไหม อยากดูไหมอยากดูครูนกเอี้ยงกับบอสโน้ตไหม
AI มันอาจจะกรองให้เราด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ข้อที่หนึ่ง
ฮะ
ข้อที่สอง ลูกน้องของคุณโนเอียงเป็นแอดมิน ครูเดาใจว่า นางอาจจะ ลบก่อนที่คุณโนเอียงจะเห็นแล้ว ข้อที่สอง ข้อที่สาม ถ้าใครเหมือนจะแคปมาให้อ่าน
สวัสดีครับแฟนคลับแฟนเพลงของคุณนกครับ
อ่ะนี่เขาด่าเธออะไรเงี้ย ครูนกรู้ว่ามันเป็นอะไรครูนกก็ไม่พักไม่อ่านอะไรเงี้ยค่ะ มาอ่านค่ะครูนก กลัวว่า
ไม่มีฟันผมห่าง
mindset ของครูนกมันจะล่ม mindset หรือแปลว่าชุดความคิด ครูนกคิดว่าชุดความคิดมันจะล่มก็เลยไม่อ่าน ล่มเพราะว่ากลัว
ต้องเอามาใส่กันนะไม่ค่ะอย่าให้ค่า
ปิดอยู่นะผมก็จะเอา
รอ นี่แหละอย่าให้ค่าแต่เราก็รู้จักเขานี่ไงมันต้องคุยกันไหมอะผมว่า ฮะ มันต้องเอาเขามาคุยกันไหมพี่ว่ายังไงคือรายการผมแทบจะไม่ใช่ช่องกฎหมายละวันๆไม่ต้องมาตอบกฎหมายแล้วแล้วไอ้อินฟูแล้วไอ้ทำแบบเนี้ย ไม่ได้โฆษณาซากบาทแล้วไม่รู้ว่าจะได้คดีหรือเปล่านะแต่ผมเชื่อว่าได้ใจ FC นะฮะ มันอาจจะไม่ได้ค่าโฆษณาไม่ได้อยู่แล้ว รายได้จากการไลฟ์แบบเนี้ยไม่ได้เลยได้อย่างเดียวนะได้ใจ FC ให้เขาด่ากัน นะฮะใช่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะฮะได้อย่างเดียวครับ ได้เขาด่ากันอยากดูบอสโนตอย่างเดียวตลกดี อีกคนไม่อยากฟังใครอยากฟังแค่บอสโนต ผมเชื่อว่าขึ้นนะ ต้องเอาครูนกเอี้ยงนี่แหละ อย่างน้อยได้ช่วยเขาดีกันได้ค่ะคุณนายใช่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 พร้อมอยู่ดีนะ ก็คนน่าจะดูเยอะนะถ้าบอสโนตกับครูนกเอี้ยง ก็น่าจะดูเยอะ คนชอบ เนาะ คนชอบ